สวัสดีค่ะทุกท่าน แมวน้อยมาเล่นน้ำอีกแล้วพี่น้องจ๋า พูด เบิ่งดู เบิ่งดูมีหนูบ่ เบิ่งดูมีหนูบ่เร็ว เข้าไปข้างในเลย มีหนูบ่ เพื่อนเพื่อน เพื่อน เบิ่งดูซิมบะ หึนี่ล่ะเข้าไปเบิ่งดูมีหนูบ่ลูก ไปเบิ่งเร็ว อู้ยเพื่อนเพื่อน ดกหญ้าออกจากสวนพี่น้อง ดกแล้วดกอีกก็เกิดอีกคือเก่าล่ะจ้ะ เบิ่ง ดกหญ้าออกจากสวนพี่น้อง คันบ่ดกมันก็สิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
Ja, men är det läraren nu?
กับประเทศไทยแล้วพ่อใหญ่ก็บ่มีผู้ใดดูแลสวนให้พี่น้อง ยามอยู่ก็ต้องดูแลให้ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ยามกลับมาเจ้าของก็จั่งสิบ่ได้เฮ็ดคัก หญ้าก็หลายคักพี่น้องมาปีใดก็ได้เอาหญ้าออกให้พ่อใหญ่ซุปี
Vi kan ju börja med nu eller någonting där borta i den här.
ดอกไม้ กำลังขึ้น สีม่วงสีขาวสีชมพู ราสเบอร์รี่ก็กำลังเป็นหน่วยอีกพี่น้องละเบิ่ง ยามมันสุกแดงคักๆก็หวานอยู่จ้ะ
Nej, du ska bara.
สำรวจเบิ่งหมากไม้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สุก เท่าที่ควรเลยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ย เฮ็ดน้ำปลาหวานสดกินเด้อพี่น้องแซ่บ เข้ากันเป็นหยัง ใส่น้ำปลาพริกผงข้าวคั่วซะแล้ว โอ้ย หมากแอปเปิลก็โล้นเต็มดินพี่น้องจ้า พูนเบิ่ง ซูมพี่น้องเบิ่งก่อน หมากแอปเปิลโล้นเต็มดิน เก็บจนว่าได้ได้สองกะคุ ผักอ้อมแซบมือเป็นพุ่ม ต้นอ้อมแซบ บ่คันได้ออมกินจักเที่ยได้พี่น้องนี่ต้นอ้อมแซบนี่ ว่าสิเด็ดเอายอดมันไปกินลองเบิ่งอยู่ ว่ามันต้นอ้อมแซบล่ะพี่น้องนี่ใบมันนี่เนี่ย แลดิบก็คือสิบ่มีหัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หนอนจอออกเบิ่งเด้อ หนอนจังไดจังหลายกระดอเบิ่งพี่น้อง หนอนผีเสื้อ เนี่ย หัวว่ามันสิใหญ่บัดดกขึ้นมาปั๊บบ่ใหญ่เพราะว่าใบมันบ่มีใบไปล่อเลี้ยงหัวพี่น้อง ผักซี่หอมก็งามคักว่าสิตัดไปให้ย่าอยู่จ้านี่ผักซี่หอมตัดไปให้ย่าจักกำ พอได้เอาใส่แนวกินเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิขอตัวท่านผู้ชมไปเฮ็ดอาหารเช้ากันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะ เบิ่งดอกไม้สีสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้คลิปหน้าเราจังมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สุขกายสุขใจเด้อพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีจ้า